สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณกิ้งอีกแล้วนะคะใน stylechonneeh ค่ะ วันนี้นะคะคุณกิ้งก็จะมาทำคลิปนะคะในการ มาทำคลิปนะคะในเทคนิคในการลงรองพื้นเนี่ยให้ดูเป็นผิวแล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินะคะด้วยเทคนิคของตัวอีฉันเองเนี่ยนะคะไปดูกันเลยดีกว่าค่ะอย่างแรกที่จะใช้ก็รองพื้นรองพื้นก็แล้วแต่ค่ะว่าเราจะเลือกใช้รองพื้นอะไร วันนี้คุณกิ้งเลือกใช้ Physician Formula เนาะเอาจริงตัวนี้ก็ยังไม่ได้ลองใช้จริงจังหรอกค่ะเพียงแต่ว่าคุณกิ้งรู้สึกว่าเทคนิคของคุณกิ้งเนี่ยจริงๆคือเอาไปใช้กับรองพื้นยี่ห้ออะไรหรือแบบไหนก็ได้เนาะส่วนใหญ่ก็น่าจะได้หมดนะคะเทคนิคแรกที่คุณกิ้งจะสอนก็คือการใช้ฟองน้ำนะคะการใช้ฟองน้ำเนี่ยมันจะทำให้การเกลี่ยรองพื้นของเราเนี่ยง่ายมากนอกจากง่ายแล้วก็ยังเนียนด้วยนะคะคือแนะนำว่าไม่อยากให้ใช้แปรงเพราะว่าแปรงเนี่ยเขาจะทำให้เกิดคือเนื่องจากเขามีขนแปรงใช่ไหมมันก็อาจจะทิ้งรอยถ้าเราเกลี่ยไม่ดีนะมันก็จะมีรอยขนแปรงอะไรอย่างเงี้ยเป็นเส้นๆได้นะถ้าเราเกลี่ยไม่ดีเพราะฉะนั้นใช้ฟองน้ำถือว่าเลิศนะคะจริงๆไม่ต้องเป็น Beauty Blender ก็ได้ค่ะแต่ Beauty Blender เนี่ยมันก็ขึ้นชื่อนะเพราะว่าเขานิ่มกำลังขยายตัวเขาเนี่ยสูงนะคะความหนาแน่นเขาเนี่ยมันช่างพอดีพอดีนะคะในการลงรองพื้นให้มันเนียนเทคนิคก็คือกดนะคะรองพื้นลงไป แบบนี้ ให้ใช้การกดนะคะ จากกึ่งกลางหน้าออกไปข้างนอก และเทคนิคที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะค่อยๆลงนะคะทีละชั้นโดยลงชั้นละบางๆไม่ลงทีเดียวหนักๆนะเพราะว่าอย่างนั้นจะดูหนามากแล้วก็จะแบบมันหนาแก พอมันหนาแล้วมันก็แบบมันโบ๊ะมันไม่ธรรมชาติเพราะฉะนั้นค่อยๆไล่ layer บางๆนะคะเอาเป็นว่าถ้าเกิดมันปกปิดไม่พอเราค่อยเพิ่ม layer เข้าไปแบบที่คุณกิ้งทำเนี่ยค่ะค่อยๆลงบางๆทีละชั้น โดยการกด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  ถ้าปกปิดไม่พอก็เพิ่ม layer เข้าไป Yes baby เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำคลิปก่อน เห็นไหมว่ามันจะธรรมชาติแบบดูเนียนเรียบไปกับผิว ให้ใช้การกดนะคะกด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 จนกว่ามันจะเนียนนั่นแหละส่วนที่ปกปิดยากๆอย่างเช่นสิวเนี่ยนะคะเราก็อาจจะเพิ่มเป็นจุดๆไป แค่จุดเดียวแบบนี้ หรือใช้คอนซีลเลอร์ลงก็ได้ค่ะ ให้ดูชัดๆนะคะ ว่ามันจะดูเป็นผิวมากมันดูไม่โบ๊ะเลยรองพื้นตัวไหนที่มันหนาๆค่ะแนะนำเทคนิคการลง layer บางๆอ่ะเป็นเรื่องสำคัญเลยเพราะว่าถ้ายิ่ง formula ของรองพื้นมันยิ่งหนาเนี่ยเรายิ่งต้องลงค่อยๆลงให้มันบางไม่งั้นนี่มันมันหนาไปหมดเลยเนาะโอเคเสร็จไปแล้วหนึ่งเทคนิคสำหรับการใช้ฟองน้ำเนาะแต่ว่าสาวๆบางคนว่าถ้าฉันไม่มีฟองน้ำล่ะฉันจะทำยังไง ไม่เป็นไรค่ะ กุ้งกิ้งก็มีเทคนิคนะคะสำหรับสาวๆที่โอเคไม่มีฟองน้ำไม่มีอุปกรณ์เราก็ไม่ต้องงอค่ะเราก็ใช้นิ้วมือของเราเนี่ยแหละในการเกลี่ยนะคะนิ้วมือของเราเนี่ยถือว่าเป็นอุปกรณ์การแต่งหน้าที่เลิศเลยนะ ก็ใช้นิ้วมือเนี่ยค่ะ ค่อยๆ กดลงไปกับผิว เทคนิคก็คือเนี่ยค่ะการตบตบตบเบาๆ กุ้งกิ้งเคยสอนไว้ในวิดีโอคลิปหลายๆคลิปแล้วเนาะว่าให้ใช้วิธีการกด กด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 เงี้ยมันจะทำให้รองพื้นเรียบเนียน เนี่ย
นะคะ กดไล่ออกไปข้างนอก
เทคนิคก็คือเนี่ยลงบางๆนะแล้วค่อยเพิ่ม layer เอาดีนะคะที่ว่าเจ้า Physicians Formula ตัวนี้เขาเนื้อบางเนื้อเนื้อเหลวเนื้อเบาก็เลยจะยิ่งเกลี่ยง่ายนะคะค่อยๆลงน้อยๆก่อน กดไปเรื่อยๆค่ะตบๆไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะเนียนเอง
ตบจนกว่าจะไม่มีรอยนิ้วมือของเราหลงเหลืออยู่ เน้นว่าลงน้อยๆ ทีละน้อยๆ บาง
บางนะจ๊ะ และอีกอย่างนะคะเวลาเราตบเนี่ยพวกร่องสิวร่องรูขุมขนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดีมันจะดูดีกว่าการที่เราปาดปาดปาดให้ใช้วิธีการกดแทบลงไปอะไรอะไรมันก็จะดีถ้าไม่พอตรงหรือว่าต้องการปกปิดตรงไหนเพิ่มก็ให้เพิ่ม layer เอาอย่างเช่นตรงนี้ เกลี่ยคอด้วยนะคะ คอนี่จริงๆก็ไม่ซีเรียสเท่าหน้านะเสร็จแล้วดูกันใกล้ๆชัดๆคือพวกรอยเนี้ยค่ะมันอาจจะยังปกปิดไม่ได้ดีหมดเพราะว่าวิธีการเกลี่ยเนี้ยคือเราเน้นให้มันบางแล้วก็เนียนเรียบไปกับผิวถ้าเกิดมีปัญหาสิวปัญหาผิวจริงๆให้ใช้คอนซีลเลอร์ปกปิดเฉพาะจุดเล็กๆเท่านั้นก็พอ แบบนี้ เพียงเท่านี้นะคะเราก็จะได้ผิวดูแบบว่าเฮ้ย แต่งหน้ามานะแต่เขาไม่รู้หรอกว่าเราแต่งนะคะเพราะว่ามันดูบางเบานั่นเองเฮ้ยดูเป็นผิวนี่นี่ฉันไม่ได้แต่งหน้า ก็หลอกตบตาผู้ชายกันไปนะหวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจเทคนิคที่พิงนำมาแชร์ให้วันนี้นะคะฝากติดตามโซเชียลเน็ตเวิร์กด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram ไปกดไลค์กด Subscribe กด Follow กันได้โอเค วันนี้เทคนิควันนี้ ชอบมากๆสวยใสแบบ <laughs> สวยแบบดูธรรมชาติอะโอเควันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย